สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ พบกับจูเพชรยนต์อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Toyota Vios 1.5E นะครับผม ปี 2012 นะครับ คันนี้เลยเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ กระจังหน้านะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ กระจังหน้า โครเมียมเงาแวบครับ โลโก้ Toyota ด้านหน้านะครับ เห็นชัดเจนนะครับ สวยๆครับ กระจังหน้าไม่มีรอยแตกหักเลยนะครับ เลยเพชรยนต์นะครับผม การันตีนะครับ รถไม่มีชนหนักน้ำท่วมหรือพลิกคว่ำมาเลยนะครับ เพชรยนต์นี้แบบคัดรถเกรดเอเข้ามาเลยนะครับ ให้ลูกค้าได้ดูกันเลย เรามาดูกันต่อนะครับ ไฟนะครับโคมไฟใสๆมาครับ ขนาดรถปี 2012 นะครับ ยังตาไฟยังโคมไฟใสขนาดนี้นะครับ มาดูด้านล่างนะครับ เป็นล้ออัลลอยขนาด 15 นิ้วนะครับ ยางแมสซิสปี 2021 นะครับ ต่อไปเรามาดูนี่ครับ ไฟเลี้ยวตรงแก้มนะครับผม สวยมาก คันนี้เป็น รถ ประหยัดมากครับ ผ่อนเริ่มต้นอยู่แค่ 5,000 บาทเองนะครับ กระจกมองหลังนะครับ กระจกข้าง เป็นสีเดียวตัวรถนะครับ สีเดิมๆไม่เคยทำเลยนะครับ ให้ดูกันเลยนี่ ให้ดูเม็ดสีชัดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ สีสวยมากครับ ฟิล์มก็ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ นี่กับประตูนะครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ กระจก จากโรงงานเลยเดิมเลยนะครับ โตโยต้านะครับ ให้ดูรอบคันเลย เรามาดูด้านหลังกันนะครับ เห็นไหมครับ ดูรอยตะเข็บนะครับ เข้ารูปเดิมๆเลยนะครับ ไฟนะครับ ไม่เพเยอไม่มีอ้านะครับ เป็นรุ่นตัว E นะครับผม ชัดแจ๋ว แล้วก็มีกล้องบันทึก ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับคันนี้ เนี่ยไฟเบรก ก็อยู่ในตัวรถนะมีไล่ฝ้ามาครับผม รุ่น Vios ครับ ไฟเดิมๆจากโรงงานนะครับ ดูรอยตะเข็บนะครับ สวยๆแบบนี้เลยครับ ด้านล่างมีไฟทับทิมมาให้ด้วยนะครับ ดูท่อนะครับ ท่อเป็นโครเมียมนะครับ สวยมากครับ ด้านข้างซ้ายนะครับ ทุกอย่างมาจากโรงงานเดิมๆหมดครับ นี่เห็นไหมครับ กระจก โตโยต้านะครับ เดิมๆจากโรงงาน มีมอก.ให้เรียบร้อยนะครับ แต่มือสองอาจจะมีรอย เขาเรียกคราบขี้เกลืออะไรเงี้ยแต่เก็บงานให้หมดเลยครับ ลูกค้าต้องออกรถไปได้รถสวยแน่นอนครับ ครับผม ให้ดูหลังคากันเลยนะครับ หลังคาแบบไม่มีบุบกิบๆสวยๆงามสีเดิมๆ เห็นไหมครับ สีแบบเป็นเม็ดสีสวยมาก ตะเข็บด้านข้างนะครับ เข้ารูปสวยงามมากครับ หลอดไฟใสครับ เราไปดูภายในกันต่อเลยนะครับ เรามาต่อกันภายในนะครับ เรามาดูประตูกันก่อนเลย ประตูเป็นประตูเซ็นทรัลล็อกนะครับ เห็นไหมครับ มีลำโพงอยู่ด้านข้างนะครับ ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับผม ไม่มีแตกเลยนะครับ เบาะเป็น เบาะหนังนะครับ สีดำ ไม่มีรอยขาดครับ สวยมาก เอามาดูครับ ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ ด้านล่าง เบรก คันเร่งครับ บอกเลยคันนี้แบบ สวยจริงๆครับ ไมล์คันนี้เพียงแค่แสนต้นๆนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ ดูเบาะ ผู้โดยสารนะครับ ไม่มีขาดเลยนะครับ กว้างภายในกว้างมากครับ นี่ช่องเก็บเอกสารครับ มีแอร์แบ็กนะครับคันนี้ เป็น Vios ปี 2012 นะครับ ตัว E เป็นตัวรองท็อปนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้เม็ดอาร์คนี้เดิมๆคมๆครับ รับประกัน โครงสร้างสีตัวถังนะครับ นี่ครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ เก็บให้มันเดิมก่อน ครับผมแล้วก็มาต่อกันเลยนะครับ ดูน็อตนะครับ นี่หัวน็อตไม่เคยแกะนะครับ ไปต่อด้านหลังนะครับ อันนี้ โอเค แล้วค่อยปิดใหม่ นี่ครับด้านหลังเป็นเบาะหนังนะครับ กล้องยังไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ เบาะหนังสวยมากครับ ไว้เก็บเอกสารเก็บของด้านหลังครับ สวยมากครับคันนี้ ให้ดูเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คมๆกลมๆสีเดิมๆอยู่ครบนะครับ ยังแน่นอยู่เลยครับ มันเป็นรอยเชื่อมจากโรงงานนะครับ ถ้ารถโดนชนมามันต้องทำสีจะไม่เห็นนะครับ ครับดูเม็ดสีครับ เม็ดสีเดิมๆจากโรงงานจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สวยๆครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ เราต้องไปเปิดจากประตูนะครับ เนี่ยเปิดฝาท้ายอย่างนี้นะครับ อันนี้ไว้เปิดฝากระโปรงหน้านะครับ นี่มาดูด้านหลังนะครับ รูระบายอากาศครับกลมๆครับ ไม่มีโดนชนไม่มีรอยบุบมาแน่นอนครับ ดูหัวน็อตครับ เห็นไหมครับหัวน็อตไม่มีรอยขันเลยนะครับ สวยมากครับคันนี้ เห็นไหมครับดูหัวน็อตนะครับ หัวน็อตไม่มีรอยขัดนะครับ มาดูด้านล่างครับเห็นไหมครับ ตัวโครงสร้างครับ เม็ดอาร์ครับ เม็ดอาร์นี้ชัดมากครับ บอกเลยไม่มีชน มาถึงโครงสร้างแน่นอนครับ สวยมากครับมีฐานท้ายมาให้เรียบร้อยนะครับ มาดูด้านล่างกันนะครับ ด้านล่างครับ เห็นไหมครับไม่มีรอยบุบจากตรงนี้เลยนะครับ ให้ดู นี่อันนี้เดิมๆจากโรงงานจะมาแบบนี้นะครับ เม็ดอาร์คเห็นเม็ดอาร์คไหมครับ อยู่ครบครับ เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับดูรอยเชื่อมนะครับ เม็ดอาร์ครอยเชื่อม เดิมๆครับเดี๋ยวเราไปดู ด้านหน้ากันต่อเลยนะห้องเครื่องครับ เรามาต่อกันที่ห้องเครื่องนะครับฝากระโปรง ไล่จากฝากระโปรงกันเลยนะครับเห็นไหมครับมีตามอกครับเดิมๆจากโรงงานนะครับจะเป็นแบบนี้เลย เม็ดอาร์คครับผมเห็นไหมครับ อยู่ครบทุกจุดครับ นี่ครับโตโยต้าครับสลัก ม้าครับของโตโยต้าแน่นอนครับ เห็นไหมครับรถมือสอง ไม่มีรอยขัดเลยนะครับ เป็นแค่คราบน้ำหรือคราบฝุ่นนี่แหละครับผม เดิมๆจากโรงงานนะครับ ดูเม็ดอาร์คนะครับเชื่อมมาจากโรงงานครับจะสวยๆแบบนี้เลย อันนี้อาจจะขึ้นสนิมนิดหน่อยนะครับจาก มือรถมือสองครับจะมีบ้างครับผมเห็นไหมดูหัวน็อตตรงนี้นะครับ ไม่มีรอยขัดเลยนะครับ นี่คาน เครื่องยนต์สวยมากครับเครื่อง 1.5 ครับ VVTi นะครับ ให้มาดูฝั่งนี้ต่อนะครับ น็อตสวยงามมากครับ อาจจะมีรอยนิดหน่อยนะครับใช้งานครับ คือแบบ สวยสวยจริงๆครับคันนี้คุ้มมากครับผ่อนเพียงแค่ 5,000 นะครับ ได้ปี 12 แบบนี้ไปใช้เลยประหยัดน้ำมันด้วยนะครับคันนี้ ก็ใครที่สนใจกันนะครับก็ติดต่อหาผมได้เลยเบอร์ 0922700432 นะครับ แล้วก็เข้ามาดูรถได้ที่เพชรยนต์นะครับอยู่ที่มีนบุรีนะครับ ก็ คลิปหน้าผมจะมารีวิวรถอะไรก็ฝากติดตามครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ก็จะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ